ขายง่ายมากเลย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ
ขาย ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ
กับรายการ
ไม่
ลายสาระนะฮะ
ขายถูกเขาก็ว่าของเดี๋ยวว่าของไม่ดีใช่
วันนี้ก็
ให้แม่งเป็นเลยฟรีๆรู้เรื่อง
นำสาระ หลายๆสาระแบบขี้โม้ขี้โม้
ตีตัวละพันหาได้ทุกวันฮะ
มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะฮะ
เข้าไหน ไอตัวเฮีย
โอเคครับผมนะฮะวันนี้เรามาดู พระผงศิลดานะฮะกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าพิมพ์หลวงปู่ทวดนะฮะ ก็เป็นพระที่ ยังไม่ได้เก่ามากนะฮะเป็นพระรุ่นใหม่ๆนี่แหละนะฮะจัดสร้างขึ้นปีสองห้าสามเก้านะฮะณวัดบวรนิเวศ นะฮะด้านหลังก็จะเขียนคำว่า ผงจิรดานะฮะกาญจนาภิเษกนะฮะสร้างอุโบสถนะฮะ ก็ เป็น พระที่เอ่อ มีส่วนผสมของของของเขาเรียกอะไร ของมวลสารวัตถุมงคลนี่ ดีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็ มวลสารก็อาทิเช่นผงจิรดานะของในหลวงรัชกาลเก้าเนี่ยฮะ ผงจิรดาเก่านะฮะผงจิรดาใหม่นะฮะแล้วก็ผงสายของวัดระฆัง ผงของ มวลสารของหลวงพ่อเกษมหลวง หลายๆอย่างนะฮะ ที่ที่ มารวบรวมนะฮะแล้วก็ผงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทยนะฮะ พิธีจะสร้างก็เป็นพิธีมหา มหาพุทธาภิเษกนะฮะคำว่ามหาพุทธาภิเษกก็ถือว่ามหาคือใหญ่นะครับภิเษกใหญ่นะฮะ ปลุกเสกสองวาระนะฮะ ก็ จัดสร้างขึ้นนะฮะเพื่อ สร้างอุโบสถวัดอะไรนี่แหละอยู่ปทุมธานีนะฮะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ออกกลัวออกชื่ออันไม่ถูกนะฮะ แล้วก็ได้ รับพระบรมราชานุญาตนะฮะ อัญเชิญตราสัญลักษณ์นะฮะของ ในหลวงรัชกาลเก้าเนี่ยนะฮะติด มา อัญเชิญประทับที่ด้านหลังนะฮะด้านหลัง ก็ถือว่าสองสิริราชสมบัติครบรอบห้าสิบพรรษานะฮะ ก็เป็นพระที่ เขี่ยกองนะฮะพบเจอได้เรื่อยๆนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มากนะฮะก็เจอก็สามารถเจอได้ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะฮะราคาก็ ห้าสิบร้อยหนึ่งก็พอที่จะหาได้อยู่อันนี้ก็เป็นพระที่ มวลสารดีพิธีดีอีกอีก อีกรุ่นหนึ่งที่คนมองข้ามนะฮะสำหรับพระผงจิตรลดานะฮะพิมพ์หลวงปู่ทวดนะฮะวัดช้างให้นะฮะ พุทธคุณดีแน่นอนนะฮะเพราะพิธีจัดสร้างดี นะฮะมวลสารดีนะฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้หลวงปู่ทวดที่ราคาย่อมเยา <laughs> ราคาย่อมเยาแต่พิธีดีแล้วก็พิธีใหญ่นะฮะก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ว่าจะยังไงนะฮะ ว่า พระปีพศประมาณนี้นะฮะราคาประมาณนี้นะฮะ อ่าก็ เรา สนใจยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะสำหรับใครที่ ต้องการมีหลวงปู่ทวดนะฮะไว้ติดรถติดลา แขวน ขึ้นคออะไรอย่างเงี้ยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ อ่านะฮะด้านหลังนะฮะนั่นแหละครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ถ้า คือถ้าพูดถึงพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยฮะคำว่ามวลสารจิตรลดาเนี่ยก็คือว่า มาโด่งดังมาจาก พระผงจิตรลดาเนี่ยนะฮะพระสมเด็จจิตรลดาเนี่ยสมเด็จจิตรลดาเนี่ยที่ในหลวงรเก้าทรงสร้างขึ้นแล้วก็แจกให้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 บุคคลสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าเขาว่าเป็นพระในฝันของใครหลายๆคนนะฮะซึ่ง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 หายากมากนะฮะแล้วก็ราคาก็ โอ้หลายล้านนะฮะ <laughs> น่าจะถึงสิบล้านแล้วมั้งนะฮะเพราะว่าท่านก็สร้าง จำนวนไม่เยอะนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ทำแบบบูชาหรืออะไรทั่วไปนะฮะ ไม่ทำแบบ ไม่ได้ทำจำนวนเยอะอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เลยหายากทีนี้ อ่านึกว่าเป็นเป็นมวลสารจิตรลดาหรือมวลสารของในหลวงรเก้าเนี่ยนะฮะก็ก็ประชาชนหรือคนทั่วไปก็รู้สึกว่า อ่าอยากมีไว้ติดตัวนะฮะเพราะว่าอ่า เพราะว่า อ่า ในหลวงรเก้าก็ ก็เป็นมหาราชนะฮะก็ ก็แบบ จะหาเช่าแบบแพงๆก็ไม่มีอ่า คุณทรัพย์พอก็ นะฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็ที่ผสมมวลสารของสมเด็จจิตรลดาผงจิตรลดาให้นะฮะ อ่าก็ราคาก็ย่อมเยานะฮะก็ ก็พิธีปลุกเสกก็ดีนะฮะมวลสารดีมีมวลสารจิตรลดาด้วยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ ใครหลายๆคนก็มองข้ามเนื่องจากว่าสร้างเยอะหรือเปล่านะฮะส่วนมากถ้าเป็น ตราอย่างนี้แต่ละปีแต่ละวาระสร้างเยอะนะฮะก็เลยไม่ไม่ ราคาไม่ได้สูงก็เลยไม่ได้เป็นที่นิยมของ ของวงการพระเครื่องหรือ เซียนพระอะไรหรือเปล่าแต่เราก็เอาพุทธคุณนะฮะเราก็ไม่ได้เน้นราคาเราเน้นพุทธคุณแบบ ง่ายๆนะฮะถูกๆไม่ใช่ถูกๆ <laughs> ก็ถูกนั่นแหละนะเอาแบบถูกๆราคาไม่ได้แพงมากนะฮะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาเอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะฮะก็ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเอาพระอะไรมาให้ชมนะฮะทั้งใหม่ทั้งเก่านะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ไปหาเขี่ยกองประคองชีพต่อนะ <laughs> เพื่อมีอะไรมาให้มาชมมาให้ดูนะครับโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผมโอเคนะครับ